ท่านผู้ชมคะศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพ อยู่กับ ท่านผู้ชมมานานหลายปีแล้ว ผลงานต่างๆที่ผ่านมา ถ้าไม่ได้ทีมงานที่สำคัญหลายๆท่านรุ่นพี่ ที่เคยอยู่กับศูนย์สังคีตศิลป์ก็ได้ ทำงานทุกวินาทีให้มีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์ต่อประเทศชาติ นะคะ แล้ว ในปีนี้จะเป็นปีที่รุ่นพี่ดิฉันอีกหนึ่งท่าน กำลังจะเกษียณอายุไป ดิฉันขออนุญาตเชิญคุณสุประชัยประเสริฐวงศาบนเวทีได้ไหมคะ พี่ซุปขาขออนุญาตบนเวทีนิดนึงค่ะ ขอเชิญพี่ซุปบนเวทีนิดนึงค่ะ คือเราอยากให้มีบรรยากาศของความเป็นครอบครัว เพราะว่าศูนย์สังคีตศิลป์จะอยู่ใกล้ชิดกับท่านผู้ชมเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ พี่ซุปขอเชิญด้านบนค่ะ เพราะว่าคุณสุประชัยเนี่ยมีความสำคัญมากๆกับศูนย์สังคีตศิลป์เพราะการแสดงทุกการแสดงคุณสุประชัยจะดูแลเรื่องตั้งแต่อะไรพี่ซุปเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึง ตั้งแต่เป็น
นึกว่าตั้งแต่เป็นสาวเต็มตัว ตั้งแต่เป็นวิดีโอนะฮะตั้งแต่ครั้งที่128เนี่ย เมื่อก่อนมันเป็นเทป วิดีโอตอนนี้ได้จัดการเป็นแผ่นบางๆแล้ว CD DVD นะฮะ ไปหมดแล้วเป็นการแสดงครั้งนี้ 1,309 ครั้งนี้ นะฮะอยู่ในแผ่น CD นี้หมด อีกหน่อย จะทำเป็น เขาเรียกอะไร เทราไบต์ลงในนี้นะฮะ ตอนนี้ถ้าครั้ง
ค่ะ
ใครจะอยากจะได้ที่ผ่านๆมาก็
ใช่
ต้องติดต่อ
เพราะถือว่าหลักฐานที่สำคัญอีกหนึ่งชิ้นที่ศูนย์สังคีตศิลป์พยายามทำอยู่เพื่อที่จะให้เอกลักษณ์ทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
วัฒนธรรมบนเวทีทุกอย่างเนี่ย
ศิลปะวัฒนธรรมของ
ของไทยเรา
ประเทศไทยเราศิลปะ
นะคะยังอยู่
วัฒนธรรมประจำชาติเอกราชเอกลักษณ์เอกศักดิ์ศรีเป็นคันช่องส่องความงามและความดีเป็นโคมฉายช่วยชี้วิถีชนเป็นกรของคุณ อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ที่แต่งไว้ให้ศูนย์นักศิลป์นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่สุประชัยด้วยค่ะเพราะว่าทุกอย่างที่พี่ทำเนี่ยเป็นความตั้งใจ
ครับ
ถ้าใจไม่รักจริง ไม่มีแน่นอนของทุกชิ้นที่เป็นสมบัติที่เป็นการแสดงทุกการแสดงบนเวทีนี้พี่สุประชัยเป็นคนที่รวบรวมเอาไว้
ครับผมครับ ครับ
แล้วก็ใครตั้งแต่ศิลปินเองอาจารย์เองนักศึกษาเองสามารถมาหาข้อมูลได้
ครับ ครับผม ครับ
ปัจจุบันศูนย์สังคีตศิลป์ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ปัจจุบันก็อยู่ที่ แบงค์เทพสาขาถนนตะนาวนะฮะเยื้องๆกับศาลเจ้าพ่อเสือ
ค่ะ
อยู่บนชั้นสองชั้นเขาเรียกชั้นลอยของสาขานะฮะ
ชั้นลอยของสาขาซึ่งจะมีพี่สุภชัยดูแลเรื่อง DVD CD ภาพการแสดงทั้งหมดและมีพี่พนิสรที่ดูแลเรื่องหนังสือ
ครับผม ครับ ที่อยู่ด้านหน้านะฮะด้านหน้า
ที่รับลงทะเบียนด้านหน้าพี่จะดูแลเรื่องหนังสือทั้งหมดที่หายได้หายากนะ
ฮะ หายากตอนนี้ยากมากๆเลยครับ
เดี๋ยวนี้ยากมากๆแล้วแล้วก็
ยากมากๆครับ
ในฐานะที่เป็นรุ่นน้องต้องขอขอบคุณ
ครับ ครับผม
พี่สุภชัยที่ช่วยกันแล้วก็สัญญาว่าจะดูแล งานศิลปวัฒนธรรมของธนาคารต่อไป
ครับ ครับผม
เรามีช่อดอกไม้มอบให้พี่สุภชัย้ค่ะ
โอ นี่เล่นเซอร์ไพรส์ผมเลยนะเนี่ย
เซอร์ไพรส์อันนี้ไม่บอกนะไม่ได้บอกล่วงหน้าแอบมาขออนุญาตแทนเพราะว่าวันนี้คุณปฏิมา
<laughs>
ท่านผู้บริหารของฝ่ายการประชาสัมพันธ์ท่านติดงานอยู่ที่พัทยาขออนุญาตเป็นตัวแทนของฝ่ายการประชาสัมพันธ์
ครับ
มอบช่อดอกไม้นี้ให้กับพี่สุประชัยค่ะและพี่สุประชัยยังอยู่ในใจของน้องๆตลอดไปค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับครับ
มีอะไรจะฝากถึงน้องอีกไหม จ๋าอ่ะ
หน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่ง